สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงสำหรับคลิปนี้ ขอส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับน้องไรอัลกาจบัณฑิต ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบข้อมูลของน้องไรอัลกันนะคะ คิวงานของน้องในวันที่ 10 เมษายน 2567 ในโครงการห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ขึ้นเวทีเวลา 19:30 น.พ่อแม่ท่านใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ